มอเตอร์ตัวนี้ใช้ลวดเบอร์สิบแปดครึ่งสองเส้นคู่ ซึ่งเป็นลวดเส้นใหญ่ ลำบากในการพันลำบากในการใส่ร่อง ทีนี้เราก็จะมาดัดแปลงให้ลวดเส้นเล็กลง เพื่อพันง่ายใส่ร่องง่าย ดูครับ จากตารางนะครับ ช่องที่ สิบแปด คือช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สามนะครับ ดูช่องที่สามนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก มอเตอร์ตัวนี้ใช้สองเส้นใช้เบอร์สิบแปดครึ่งสองเส้นคู่ พันยาวเลยครับตั้งแต่ต้นจนปลาย เราจะทำการดัดแปลงนะครับ ดูช่องที่สามนะครับ จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด สองเส้นก็คือสิบหก สามเส้นก็คือสามสิบเอ้ยสี่เส้นก็คือสามสิบสอง ใช้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับสี่เส้นพันยาวเลยครับตั้งแต่ต้นชนปลาย นี่ครับข้อดีของการมีตารางลวดครับเราเปรียบเทียบ ได้ถ้าได้สองเส้นคู่ก็ได้ ใช้สามเส้นก็ได้ครับ สี่เส้นก็ได้ พันยาวเลยครับแล้วแต่เราจะดัดแปลงครับ ดูช่องที่สามเป็นหลักนะครับเพราะช่องที่สามเป็นพื้นที่หน้าตัด ถือว่าละเอียดมาก หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับจะมีสีดำสองเส้นแล้วก็สีฟ้าอ่อนสองเส้น จะเป็นชุดกำลังสองเส้นนะครับแล้วก็ชุดสตาร์ทสองเส้นง่ายแก่การสลับขั้วครับ เช่นมอเตอร์หมุนซ้าย มอเตอร์หมุนขวา สลับได้เลยครับ